สวัสดีจ้าเพื่อนๆระหว่าง เดินทางกลับบ้านหลังจากเลิกงานเนาะจ้ะเนาะ ก็เห็นเห็ดกลุ่มบักใหญ่หนึ่ง เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งก็อยากสิบอก เพื่อนๆทุกคนเนาะที่มักเข้าป่าเก็บเห็ดหรือว่าเจ้าของพร้อมเนาะเจ้าของก็มักเก็บเห็ดคือกัน เห็ดซุ่มนี่ มันกินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ ข้อควรระวังก็ ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเฮาสังเกตเบิ่งว่าเห็ดอันใดที่เกิดมาสวยๆงามๆ แต่พวกแมลงเขาไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ นั้นคือเห็ดกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เป็นเห็ดที่กินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะถ้าแมลงหอยทาก หรือว่าแมลงทุกชนิดนะคะพวกหนอนพวกหยังสิถ้าเพิ่นบ่เข้าใกล้เด้อจ้ะเด้อ เราเป็นมนุษย์ ก็ไม่ต่างอะไรจากกับหนอนกับแมลงเหมือนกันค่ะ ก็อย่าเข้าใกล้นะคะ เป็นเห็ดที่กินไม่ได้ค่ะ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูและสังเกตดูเนาะว่า แล้วก็ได้เทียบกันว่าเห็นเขาสวยเขางามหรือว่า อย่างนั้นอย่างนี้คืออย่าได้ทดสอบอย่าได้ทดลองอย่าเอา
มันเกิดข้างทางเนาะจ้ะเนาะก็สิเห็นรถแหน่จักหน่อยรถมันแล่น
ชีวิตตัวเองเป็นเดิมพันค่ะ ก็ข้อ สังเกตง่ายๆเนาะคือ ถ้าแมลง หอยทาก หนอนอะไรพวกนี้ถ้าเขาไม่ใกล้ เราก็ไม่สมควรที่จะเข้าใกล้พวกเขานะคะ อันนี้มาดามก็ถ่ายมาให้ดู เป็นอุทาหรณ์เป็น ภาพบรรยากาศสวยๆเนาะ ว่าเห็ด เป็นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเห็ดเขาออกเนาะเป็นเห็ดที่เขาออก ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วหรือว่าอาจจะ เคยเห็นมาแล้วเนาะเห็ดชนิดนี้อันนี้กินไม่ได้นะคะเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วแต่ว่า มาดามก็ เอามาให้ เพื่อนๆได้ดูได้สังเกตแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางคนยังใหม่อยู่เนาะเขายังไม่รู้อย่างเงี้ย ก็ เอา ภาพมาให้ดูนะคะว่าเห็ดชนิดนี้กินไม่ได้ค่ะ เห็ดอันไหนก็แล้วแต่ ที่กินไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่า เห็ดอย่างนี้อย่างเดียวก็มีหลายอย่างนะคะที่กินไม่ได้ ก็สังเกตง่ายๆเลยค่ะคือ ถ้าแมลงหรือว่าหอยทากเขาไม่เข้าใกล้เงี้ย เขาไม่เข้าใกล้หรือว่าเขาไม่มีรอยแมลงไปเงี้ยก็อันนี้คือ เราก็ไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปกินนะคะไม่ต้องแบบ คือผ่านไปเลยค่ะ เพราะว่า หอยทากแมลงอะไรเขาก็กลัวความตายเหมือนกันค่ะ เขาก็กลัวความตายเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ ตะกะตะก้านหรืออะไรนะ ถ้าเขาเห็นว่าอะไรที่ มันกินไม่ได้เขาก็จะไม่เข้าใกล้นะคะ อันนี้มาดามเข้ามาถ่ายนะไม่มีแมลงสักตัวเลยคือเขาจะสวยงามมาก สวยโดยธรรมชาติของเขาเองค่ะของเห็ดเนาะ เห็ดที่ กินไม่ได้นี่เขาจะสวย เป็นพิเศษเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเปรียบมนุษย์ถ้าเปรียบถึงมนุษย์ก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรดี เพราะว่ามนุษย์ของมนุษย์เราเองนี่ถ้าสวยแล้วก็ สวยรวยฉลาด เนาะถ้าเป็นมนุษย์แต่ถ้าเป็นเห็ดนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือสวยสวยกินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆสวยกินไม่ได้แตะไม่ได้ ก็ได้แค่ชมเนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ เพื่อนๆให้ FC ชมค่ะ ก็ย้ำอีกนะคะว่าเห็ดชนิดนี้กินไม่ได้ค่ะ เขาจะเกิดเป็นครอบครัวนะคะครอบครัวใหญ่ดอกใหญ่สวยงามมากค่ะ ฝากไว้แค่นี้เนาะเพื่อนๆข้อสังเกตบอกเพื่อนๆบอกต่อๆกัน สำหรับ มาดามเก็บเห็ดมือใหม่เนาะ บางคนเพิ่งเข้ามาอยู่ ยังไม่รู้ว่าเห็ดชนิดไหนกินได้เห็ดชนิดไหนกินไม่ได้เนาะก็บอกต่อๆกันค่ะ ว่าเห็ดชนิดนี้ก็กินไม่ได้ค่ะ สวยค่ะสวยสวยมาก แล้วกลิ่นเขาหอมด้วยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นเขาหอมด้วย ถ้าเห็ดพวกนี้เขากินได้นะ เราคงไม่ได้ภาพสวยๆอย่างนี้หรอกค่ะ คือพวกแมลงหรือว่าพวกหอยทากอย่างเงี้ยก็คง เก็บเรียบอะค่ะเราไม่ได้เจอหรอกค่ะ อันนี้ก็เป็นถนนที่เดินทางกลับบ้านนะคะเป็น ที่ทำงานเนาะที่ทำงานกับบ้านก็ ประมาณ300 เมตรค่ะที่ทำงานกลับบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเดินเลาะเนาะเดินเลาะข้างถนน เดินเลาะข้างถนนเขาจะมีถนนคนเดินน่ะถนนคนเดินถนนจักรยานน่ะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะอันนี้มาดามเห็นเห็ดก็เลยข้ามถนนมาถ่ายเห็ด มาถ่ายเห็ดให้ได้ดูกันเนาะ ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเห็ด ที่ถ่ายมาให้ชมนั้นคือกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ข้อสังเกตดูก็ง่ายๆเลยค่ะ แมลงแมลงเขาไม่เข้าใกล้ฉันใด เราเป็นมนุษย์ก็ไม่ควรเข้าใกล้ก็ฉันนั้นเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กลับจากทำงานมาก็หิวโซค่ะ ไม่รู้จะคว้าอะไรใส่ปากก็นี่เลยค่ะ ข้าวเหนียวถั่วดำจ้ะเพื่อนๆ เหนื่อยๆมาก็กินแล้วก็มีแฮงค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาภาพบรรยากาศในที่ทำงานมาให้ชมนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ไปจริงๆ เจอกันเจอกัน บ๊ายบาย